คนไทยนะครับรับประทานข้าวเป็นอาหารเช้าฝรั่งเขาก็ทานมันฝรั่งนะครับเราลองมาทำอาหารเช้าในรูปแบบของเขากันบ้างครับกับเมนูไข่อบกับมันฝรั่งและชีสครับ เลือกกระทะใบที่สามารถเข้าเตาอบได้จะเยี่ยมที่สุดถ้าเผื่อคุณผู้ชมไม่มีไม่เป็นไรถ้าเผื่อไม่มีเราเตรียมถาดที่ อาจจะเป็นพิมพ์ที่เราใช้ไว้อบทาร์ตก็ได้นะครับแล้วก็เปิดเตาที่200องศาเซลเซียสครับอุ่นกระทะให้ร้อนนะครับผมใส่เนยลงไปครับ หั่นมันฝรั่งเป็นเต๋าๆนะครับแล้วก็ซอยหอมใส่ลงไปเลยครับ ผัดมันฝรั่งนะครับกับหอมใหญ่ให้สุกนะครับใช้เวลาประมาณ15นาทีครับผม เอาละ หลังจากมันฝรั่งของเราสุกแล้วนะฮะเราปรุงรสครับผมปรุงรสวันนี้นะครับผมจะใช้พริกไทยใช้เกลือผสมกระเทียมใช้พาสเล่ครับพริกไทยของเรานะฮะก็บดเป็นเม็ดหยาบๆครับอันนี้เป็นเกลือผสมกระเทียมนะฮะ ดังนั้นนอกจากที่เราจะได้รสชาติเค็มกลมกล่อมแล้วเนี่ยนะครับเรายังจะได้กลิ่นหอมของกระเทียมลงไปด้วยใช้ประมาณครึ่งช้อนชาครับผมอยากแนะนำนะฮะให้หลายๆคนลองใช้ดูเหมือนเวลาที่เราทำพวก ขนมปังกระเทียมครับตัวนี้ผสมกับเนยลงไปทาแค่นั้น อร่อยเลยครับ อันนี้จะเป็นพาสเล่นะครับซึ่งจะเป็นพาสเล่สไตล์อิตาเลียนใบแบนนะฮะเราใส่เยอะนิดนึงประมาณ1ช้อนชาหลายๆคนถ้าเกิดสมมติปรุงอาหารฝรั่งบ่อยๆเนี่ยครับผมแนะนำว่าใช้อย่างเงี้ยจะค่อนข้างสะดวกและทำงานง่าย เอาละใส่ลงไปแล้วก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับใช้ได้แล้วครับผม ยกออกจากความร้อนครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนะฮะ เราทำเป็นหลุมๆนิดนึงนะครับ ประมาณ4หลุมให้แบบว่าไข่ไก่ลงไปได้นะครับ โรยด้วยชีสนะครับ ถ้าใครไม่มีเตาอบนะครับ นำกลับไปตั้งไฟก็ได้ครับแล้วก็ใช้ฝาปิด นิดหนึ่งเสร็จแล้วนะครับนำเข้าเตาอบเลยครับ เข้าเตาอบนะครับเราใช้ไฟ200องศาเซลเซียสนะครับอบเป็นเวลา8นาทีให้ชีสละลายก็ใช้ได้แล้วครับ ว้าว น่ารับประทานมากฮะเวลาที่เราเอาออกจากกระทะเราต้องเตือนตัวเองด้วยนะครับว่าอย่าเผลอเอามือไปจับตรงก้านกระทะนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้าซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเตรียมทำไว้ล่วงหน้าได้นะครับเช่นมันฝรั่งเนี้ยครับผัดให้สุกไว้เลยแล้วพอเราจะรับประทานปุ๊บเราก็แค่ตอกไข่โรยชีสเข้าอบแค่8นาทีเท่านั้นครับหน้าตาอาหารเช้าแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คือไข่อบกับมันฝรั่งและชีสครับ จะเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นแฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดนะครับรายการทำอาหารในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับชมเทปนี้จบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ